เรียกได้ว่าเป็นที่ชัดเจนแล้ว เศรษฐาทวีสิน นั่งแท่นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย หลังจากที่สภาได้มีการโหวตได้รับคะแนนจากสส สวอย่างท่วมท้นโดยเสียงเห็นชอบทั้งหมดจำนวน 482 เสียงไม่เห็นชอบจำนวน 165 เสียงงดออกเสียงจำนวน 81 จากทั้งหมด 728 ซึ่งเพียงพอต่อเสียงที่ต้องการ 375 เสียงเท่านั้น ล่าสุดก็กลายเป็นที่ฮือฮากับโผคณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่งหรือคณะรัฐมนตรีนิดหนึ่งที่สะพัดกันว่อน โดยเพื่อไทยยึดคมนาคมแลกมหาดไทยด้านนายอนุทินชาญวีรกูลสได้เป็นรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยส่วนนายเศรษฐาจะควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังเพื่อผลักดันนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาทเพราะนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยและของนายเศรษฐา โดยเบื้องต้นนั้นโผคณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่งที่คาดการกันไว้ซึ่งอีกหนึ่งบุคคลที่จับตามองบรู๊คดนุพรปุณกันสามีนางเอกดังกบสุวนันท์ โดยโผคณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่งบรู๊คดนุพรนั่งตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหลังเคยนั่งแท่นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีทักษิณ2ช่วงวันที่ 15 มีนาคม 2548 ถึงวันที่ 19 กันยายน 2549 และวันนี้เราจะพาไปเปิดเงินเดือนบรู๊คดนุพรนั่งแท่นโฆษกรัฐบาลคณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่งโดยเงินเดือนตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเงินเดือน 47,250 บาทบวกเงินประจำตำแหน่ง 10,000 บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 57,250 บาทต่อเดือน